สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์ตอนที่ แปดสิบสาม ประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกห้า นะครับ ชื่อตอนคือสวัสดิกะ เครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกขโมยไปทำลายครับ คุณอยู่กับผมอธิพงษ์ พนเศรษฐพงษ์เช่นเคยครับ คือผมคิดว่าไหนๆเนี่ยเมื่อวานเนี้ก็พูดถึงเรื่องเอ่อผลกระทบทางวัฒนธรรมของการพูดถึงฮิตเลอร์ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็น่าจะต่อด้วยผลกระทบทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นจากการที่พรรคนาซีเนี่ยนำสัญลักษณ์สวัสดิกะไปใช้เป็นสัญลักษณ์ของพรรคนะครับ มันจะได้ครบจบเรื่องไปนะครับ คือเราคงรู้กันดีนะครับว่าสัญลักษณ์ของพรรคนาซีเนี่ยคือสวัสดิกะนะ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือทำให้สัญลักษณ์สวัสดิกะเนี่ยกลายเป็นอะไรที่ต้องห้ามพอๆกับการพูดถึงฮิตเลอร์นะ เมื่อไหร่ที่สัญลักษณ์สวัสดิกะถูกยกขึ้นมาใช้เนี่ยก็มักจะทำให้เกิดความโกรธเคืองต่อผู้คน ไม่ต่างกับการพูดถึงฮิตเลอร์หรือการนำรูปฮิตเลอร์มาแสดงนะ และแน่นอนว่า ลัทธินาซีใหม่ลัทธินีโอนาซีเนี่ยก็นำสัญลักษณ์สวัสดิกะไปเป็นสัญลักษณ์ของตัวเองเช่นกัน แต่ที่หลายคนไม่รู้เนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยพรรคนาซีเนี่ยไม่ได้คิดสัญลักษณ์สวัสดิกะขึ้นเอง นะครับ แต่ว่า เอ่อนำมาจากสัญลักษณ์โบราณที่ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนานะครับ คำว่าสวัสดิกะนั้นนะมาจากรากฐานในภาษาสันสกฤตนะครับ ซึ่งมีความหมายว่าความผาสุกนะ ความหมายที่ดีนะครับ และสัญลักษณ์สวัสดิกะเนี่ยก็ถูกใช้เป็นเครื่องหมายแสดงความศักดิ์สิทธิ์ในศาสนามากมายที่เกิดในอนุทวีปอินเดียนะครับ เช่นศาสนาฮินดู ศาสนาพุทธนะครับ หรือว่าศาสนาเชนนะ สำหรับใครที่สงสัยว่าแล้วทำไมเราถึงไม่ค่อยเห็นสัญลักษณ์สวัสดิกะในทางพุทธของไทยเลยนะครับ นั่นก็เพราะว่าศาสนาพุทธนิกายเถรวาทในไทยเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยนำมาใช้กันนะ แต่ว่านิกายมหายานหรือวัชรยานในในจีนในญี่ปุ่นนะครับ ก็จะนำมาใช้เยอะ นั่นแปลว่าเนี่ยสัญลักษณ์สวัสดิกะเนี่ยจะเจอได้บ่อยกว่าในในจีนในญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าไม่เจอในพุทธแบบไทยนะ คราวนี้จนกระทั่งถึง ช่วงปีทศวรรษ หนึ่งเก้าสามศูนย์ เนี่ยหรือก็คือช่วงก่อนที่พรรคนาซีจะเรืองอำนาจและก่อสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย สัญลักษณ์สวัสดิกะเนี่ยก็ยังถูกใช้ในเชิงแฟชั่นและการออกแบบด้วยซ้ำนะครับ มีคนใช้รูปสวัสดิกะในการตกแต่งอาคารนะครับ องค์กรหลายๆอาคาร เอ่อโทษครับ องค์กร หลายๆองค์กรเนี่ยนำ สวัสดิกะไปเป็นส่วนหนึ่งของสัญลักษณ์องค์กรนะครับ แม้กระทั่งบริษัทโคคาโคล่าเนี่ยก็ยังเคยผลิตที่เปิดขวดรูปสวัสดิกะออกมานะ จนกระทั่งพรรคนาซีนำสัญลักษณ์สวัสดิกะมาใช้นั่นแหละนะครับ ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปนะ ในโลกทางตะวันตกนั้นนะสัญลักษณ์สวัสดิกะกลายเป็นสิ่งน่ารังเกียจนะ และการแสดงรูปสวัสดิกะก็กลายเป็นเรื่องต้องห้ามนะ ประเทศที่ใช้สัญลักษณ์สวัสดิกะกันเป็นปกติอย่างเช่นอินเดียหรือญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยพลอยซวยไปด้วยนะครับ เพราะว่าต้องคอยระวังว่าจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นในช่วงโอลิมปิกที่โตเกียวก็ต้องมีการระวังว่าสัญลักษณ์สวัสดิกะในทางศาสนาพุทธเนี่ยจะไปโผล่ให้คนต่างชาติเห็นแล้วสร้างความเข้าใจผิดหรือไม่นะครับ ทั้งที่จริงๆเนี่ยสำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาและไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพรรคนาซีหรือฮิตเลอร์เลยนะครับ คราวนี้เมื่อเราได้รู้อย่างนี้แล้วเนี่ยผมก็จะเล่าเพิ่มให้ฟังนิดหนึ่งว่าสวัสดิกะทางศาสนากับสวัสดิกะของพรรคนาซีเนี่ยมีลักษณะต่างกันยังไงนะครับเพื่อที่เมื่อเราพบเนี่ยเราจะมาเราจะสามารถแยกแยะได้นะ สวัสดิกะของพรรคนาซีนั่นนะคือจะวนตามเข็มนาฬิกาเสมอนะครับก็คือขาของสวัสดิกะนะจะชี้ไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ในขณะที่สวัสดิกะทางศาสนานะวนได้ทั้งสองทิศทางนะครับแล้วแต่ว่า มาจากศาสนาไหนหรือว่านิกายไหนนะครับอันนี้เป็นความต่างอย่างที่หนึ่งนะ ความต่างอย่างที่สองก็คือองศาของรูปนะครับสวัสดิกะของพรรคนาซีน่าจะเอียงสี่สิบห้าองศานะก็คือมีมุมแหลมชี้ขึ้นข้างบนนะ ในขณะที่สวัสดิกะทางศาสนานะจะวางไว้เรียบๆนะครับนึกภาพก็คือเหมือนเป็นมันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสวางไว้บนพื้นแล้วก็หันด้านขึ้นข้างบนนะครับ และสุดท้ายก็คือสีนะครับ สวัสดิกะของพรรคนาซีจะเป็นสีดำเสมอ แล้วก็มักจะวางทับบนวงกลมนะครับแล้วพื้นหลังเนี่ยก็มักจะเป็นสีขาวและหรือสีแดงนะครับจะมีอยู่แค่สามสีนี้นะครับคือสวัสดิกะดำพื้นเป็นขาวหรือแดงในขณะที่สวัสดิกะทางศาสนาน่ะจะมาได้หลากหลายสีสันนะครับ ถามว่าสำคัญแค่ไหนที่เราจะต้องทำให้สัญลักษณ์สวัสดิกะกลายเป็นเรื่องปกติในสังคมนะ จริงๆก็คงไม่ได้สำคัญมากนะครับ อย่างในชีวิตผมเองจะอยู่ไปจนตายโดยไม่ต้องเกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์สวัสดิกะเลยก็เป็นไปได้นะ คำตอบคือมันไม่ยากเลยนะครับถ้าจะทำแบบนั้นนะ แต่ว่าสิ่งที่เราควรทำนะครับก็คือเรียนรู้ว่ามีคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยที่ถูกพรากเอาสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ไปอย่างไม่เป็นธรรมนะ เพื่อที่เมื่อไหร่เราเห็นสัญลักษณ์สวัสดิกะในทางศาสนานะเราจะรู้ได้ว่าเขาไม่ได้มีประสงค์ร้ายอะไรนะครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ